สวัสดีครับมาดูผลงาน วันนี้นะครับอันนี้เป็น ชุดนี้ทั้งหมดเป็นพระที่ทันหลวงพ่อกวยเสกทุกองค์นะครับ องค์แรกเป็นสมเด็จเสาห้าวัดรัตนชัยจีนปีหนึ่งแปดนะครับหลังยันห้า พระสวย เนื้อสวยนะครับ เป็นออกวัดจีนเสาห้านะ ไม่ค่อยเจอนะครับมี ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนกันเท่าไหร่นะ ประวัติการสร้างรุ่นนี้ชัดเจนนะครับพิธีเสาห้าวัดจีนปีหนึ่งแปด พิธีเดียวกับจตุรพิธพรชัยนะครับอันนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมเด็จเสาห้านะ ถ้าเลี่ยมผมว่าสวยมากนะครับองค์ขนาดกำลังเลี่ยมเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยอดขุนพลหรือซุ้มกอวัดพระปางครับปีหนึ่งห้า นี่นะหลัง ปีหนึ่งเก้าอ่าปีหนึ่งเก้า
กูว่าไอ้เฮงมันต้องตายแน่นอน
ปีหนึ่งเก้านะยอดขุนพลวัดพระปางปีหนึ่งเก้า ชุดนี้ก็เป็นชุดที่หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับอันนี้เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทยอดขุนพลหรือซุ้มกอนะวัดพระปางปีหนึ่งเก้า เนื้อดิน เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขุนแผนวัดจีน มีสี่องค์นะองค์ละเก้าร้อยบาท ขุนแผนวัดจีน องค์ละเก้าร้อยบาทนะ อันนี้มีสี่องค์ ใครชอบองค์ไหนก็บอกมาแล้วกันนะหนึ่งถึงสี่นะครับ เลี้ยงให้ดู องค์สุดท้ายเป็น สมเด็จ กุต้นพิกุลเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณ กุต้นพิกุลเนื้อผงพุทธคุณ นี่เป็นชุดพระพันตัวทุกองค์นะครับของดีราคาไม่แพงนะ เอา เปิดไปที่ราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท เอาไป เลี่ยมทองของใช้ได้เลยนะครับเอา สองพัน บาท สมเด็จกุต้นพิกุลเนื้อผงพุทธคุณ สวยๆเอา สองพัน บาท สนใจรายการไหนก็ทักมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ